ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น EP พิเศษหน่อยแล้วกันนะครับ ทำคลิปนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อแสดงความยินดีกับ น้องใหม่นะครับ นักหมากรุกหญิงของพ่อนะหรือช่างยันนะครับที่จบป.6 จากโรงเรียนอนุชนนะครับ ก็ทำคลิปนี้นะฮะ มอบเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวนะครับจะได้เล่นหมากรุกกับพ่อ ไปอีกนานๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กด ไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างยันด้วยนะครับ วันนี้เสนอตอน นะครับโดดลงบ่อพางนะครับ ก็เป็นยังไงไปชมกันครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับช่างยันก็จะเป็นสีดำนะครับส่วน คู่ต่อสู้นะครับวันนี้คุณสุทธิรักษ์นะครับได้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็เป็นฝ่ายสีขาวนะครับ ดูรูปทรงนะฮะจากทั้งสอง ท่านนะครับไม่ว่าเรากับเขานะครับ คุณสุทธิรักษ์ก็นะเล่นเป็นม้ายงขวานะครับ ผมก็นะครับ ม้ายงขวา เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเป็นม้ายงขวานะครับ โคนผูก นะครับโคนผูกเม็ดนะครับ ในใจนะครับก็ต้องดูว่าคู่ต่อสู้เขาจะขึ้นตัวไหนนะครับเราเล่นได้ทั้งวังนอกวังในนะครับ เขาเอาเรือมากดตรงกลางนะครับผมก็เล่นเป็นขุนวังนอกแล้วกันนะครับเพื่อนๆตำแหน่งนี้เขาขยายโคนออกนะครับ ผมคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็กดขุนไว้ก่อนครับเรือกดขุนนะครับ ตำแหน่งนี้เขาเล่นเป็น เบี้ยบ่อพางนะครับก็ นะครับถ้า เบี้ยบ่อพางมานะครับก็โดดลงบ่อพางเลยนะครับ ก็ทิ่มเบี้ยนะฮะ ใส่เม็ดเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ตำแหน่งนี้นะตามสูตรนะครับเขาก็จะต้องทิ่มเบี้ยไล่มาใช่นะครับทิ่มเบี้ยไล่มานะครับ ตำแหน่งนี้นะครับผม นะ คิดดูว่า ผมจะกิน เม็ดเขาก่อนนะครับเราจะกินม้าเขาอีกทีนะครับ เราก็จะได้เปรียบนะครับ เป็น เบี้ยนะครับสู้กับเม็ดนะครับ เราก็จะมีเม็ดแต่เขาก็จะไม่มีเม็ดนะครับ แต่ถ้าเขา นะครับไม่กินม้านะครับก็ว่ากันไปอีกทีนะครับ นะตำแหน่งนี้นะฮะ ผมดูแล้วนะครับก็กินเม็ดเข้าไปเลยครับ เขาก็กินม้าผมก็กินม้านะครับแล้วก็ลองมาดูตัวนะเราก็จะได้เปรียบเรื่อง เม็ด ตำแหน่งนี้นะฮะเขาใช้โคนกินนะครับ กินเบี้ยไหนเรานะครับเราก็โดดม้าหนีครับ นะครับ เบี้ยด้านขวามือเราไม่สมควรกินเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้เบี้ยกินขึ้นมา แล้วก็ จะใช้โคนหรือม้านะมายืนแท่นในตำแหน่งตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะผมก็ไม่ทราบว่าเขาเดินโคนขึ้นมาอะไรนะครับ ผมก็ ปิดนะการลบด้านขวามือเลยนะครับ ด้านขวามือก็จะออกคลองไม่ได้ครับ เรือก็ออกไม่ได้ม้าก็ไปไม่ได้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ผมก็จะต้องนะขยับขยายนะครับ เบี้ยบ่อพางนะครับ เราจะต้องตีด้านซ้ายมือของเรานะครับ ด้านซ้ายมือนะฮะ นะครับ ผมขยับขุนนะครับ เพื่อจะใช้ม้านะฮะ มาเป็น ม้าเทียมนะครับ ก็ด้านขวามือคุณสุธิรักษ์เขาใช้เบี้ยนะฮะปิดก็ ขึ้นไม่ได้แล้วครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ผมดูแล้วนะครับ โคนตัวหลังนี้ไม่ได้ใช้แน่นะครับ ผมก็เลยปรับเปลี่ยนหมากก่อนนะครับ เพื่อให้คนนะครับขึ้นมายืนในตำแหน่ง กลางกระดานนะครับเขาก็นะ ได้โอกาสนะครับ นำขุนเข้าไปเก็บที่ปลอดภัยนะครับ ขุนของเขาก็จะปลอดภัยมากกว่าของเรานะครับ ของเราก็จะอยู่ในโซนที่ล่อแหลมนะครับ มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าขุนที่อยู่กับพวกเพื่อนๆเราเนี่ย เราก็จะคุ้มครองนะครับ มีตัวผูกได้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนของเขาก็ จะอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ เพื่อนๆตำแหน่งนี้นะ ผมที่ไม่เขากินสองเขาไม่กินนะครับเขาก็กินฉีกออกมานะครับ ผมก็ใช้เบี้ยกินตัดเข้าไปนะครับ แล้วผมเห็นด้านซ้ายมือนะครับ ก็มีเบี้ยของเขานะฮะขาดหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เขาปรับ นะฮะ ต้องการปรับโคนนะขยับขุนแล้วก็จะใช้โคนออกมานะครับ ผมเห็นเบี้ยตรงนี้นะครับ เบี้ยด้านซ้ายมือนะเป็นจุดอ่อนนะครับ ผมก็ จะพยายามนะโจมตีจุดอ่อนนะครับ ถ้าเห็นคู่ต่อสู้มีจุดอ่อนตรงไหนนะครับ ก็พยายามโจมตีนะใช้ ตัวนะเข้าไปลุมนะกินนะครับ ก็จะทำให้คู่ต่อสู้มีกำลัง ลดน้อยถอยลงไปนะครับ แต้มนี้ก็นะซ้อนเรือนะครับ เพื่อต้องการกินเบี้ยนะครับ ก็เขาก็รู้แผนนะครับ เมื่อเขารู้แผนนะครับ เราก็นะครับ โจมตีด้านกลางกระดานนะครับนะ ตำแหน่งของกลางกระดานเนี่ยตัวเรานะค่อนข้างจะ ดูแล้วนะ เราจะได้เปรียบเขานะครับ เพราะว่าเขาจะมีตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะฮะ ก็คือโคนนะครับ ส่วนของเราเนี่ยฮะด้านซ้ายมือนี่ได้ใช้เกือบหมดทุกตัวเลยนะครับ เม็ดเราก็ยังได้ใช้นะฮะได้ใช้ผูกนะครับ ผูก พี่น้องนะเพื่อนๆกันไว้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ คุณสุทธิลักษณ์ก็คิดว่านะฮะผมแทงเบี้ยขึ้นไปให้เขากินนะครับเขาจะกินไหมเอ่ย นะครับเขาจะกินดีไม่กินดีนะฮะ ก็เขาตัดสินใจนะกินเบี้ยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับผมก็พยายามนะครับ จะใช้โคนกินนะฮะ หรือใช้ม้านะครับ แต้มนี้ก็คือผมต้องใช้ม้ากินขึ้นไปนะครับเพราะว่า เรา จะได้ทีเดินครับได้เปรียบตาเดินอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะต้อง หลบนะครับไม่หลบเบี้ยก็ต้องไปผูกเบี้ยนะครับ ต้องดูเขาว่าเขาจะเดินตำแหน่งไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเขาแทงม้านะครับเราก็นะโดดออกมาได้นะครับ ก็ผมจะใช้ม้าไปยืนตรงหน้าขุนนะครับที่ตำแหน่งตรงนี้นะเพราะว่า ต้องการนะครับ ให้ทางคุณสุติรักษ์ก็กินเข้ามานะครับแล้วก็ เราจะได้ เป็นเบี้ยสูงนะครับ แล้วก็เป็นเบี้ยสูงค่อนข้างจะดีมากนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ไม่ว่าเขาจะใช้โคนหรือใช้ม้ากินนะฮะ ม้าเรานะฮะเราก็จะได้เบี้ยสูงพื้นที่ในการเล่นของเราก็จะเยอะขึ้นนะครับ เขาก็จะเดินได้ลำบากนะครับเพื่อนๆนะครับตำแหน่งนี้เขานะเขาพยายามนะ ปรับเปลี่ยนโคนนะหมุนโคนนะครับ เพื่อจะใช้ตัวนะมาเข้ามาโจมตีเรานะครับ ในรูปทรงตรงนี้นะครับ ผมก็นะฮะใช้โคนขึ้นไปนะครับ เพื่อไปโจมตีม้าเขานะครับ ก็กะว่าถ้าเราแทงม้านะฮะใช้เบี้ยแทงม้าเขากินแล้วก็เราโคนขึ้นไปปากกินแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้กินเรือนะครับ หมากรุกเราก็ต้องจินตนาการนะเพื่อนๆจินตนาการเยอะๆหลายๆอย่างนะฮะคือเหมือนว่าเราต้องวาดฝันไว้นะครับว่าเราจะไปยังไงต่อดีไหมอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเขาเดินอย่างที่เราคิดก็โอเคนะครับเราก็ จะเข้าแผนนะครับแต่ถ้าเขาไม่เดินตามที่เราคิดเราก็จะเสียแผนนะครับ ตำแหน่งนี้นะก็ใช้โคนขึ้นมานะกินม้านะครับ ผมบอกแล้วนะฮะว่าตรงนี้นะผมต้องการให้เขากินนะเพราะเพื่อจะได้ยึดนะ center ตรงกลางนะครับ นะก็กินลูกเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ เม็ดขึ้นไปนะครับนะตำแหน่งเราก็จะได้เดินนะเม็ดเราก็อิสระด้วยนะครับ นะขุน ก็อยู่ต่ำนะครับโคนก็ยังขึ้นมาไม่ได้นะครับ แต้มตรงนี้นะก็ทำให้ทางคุณสุทธิรักษ์นี่ เริ่มเป็นรอง นะครับ เป็นรองเรื่องทางเขาเรียกเรื่องทางหรือพื้นที่นะครับในการเล่นนะฮะเพราะว่าของเราพื้นที่เรา มีพื้นที่กว้างนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ทิ่มโคนนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมกินไม่ได้นะฮะกินก็จะเสียเปรียบเขานะฮะผมก็ใช้ โคนขึ้นไปเลยนะครับ ตำแหน่งนี้เขาโดดมาต่อม้านะครับเพื่อนๆนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับว่า นะฮะ เรือของเขานะไม่มีตาไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะถ้าเราก็เดินโคนขึ้นไปเนี่ย เรือเขาเดินได้สองตานะครับ เขาไปไม่ได้ครับเรือก็จะต้องนะฮะ กินกับโคนนะครับ นะฮะ ผมไม่ได้รีบกินนะครับม้าตัวนี้นะครับ ก็ว่าแล้วนะครับ กินม้านะฮะแล้วก็ใช้โคนนะฮะ ขึ้นไปกินเรือนะครับเพราะว่า เรือเขาออกไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้คุณสุติลักษณ์อาจจะพลาดนะครับ ว่าไม่ได้ดูตา เขาเรียกตาม้าตาเรือนะฮะเรือออกไม่ได้นะครับ ก็ในรูปทรงนี้เขาก็จะเป็นรองแล้วนะครับเพราะว่า โคนนะ ก็กินเรือเข้าไปนะครับ เขาก็ใช้เรือกินโคนนะครับ เราก็ได้เปรียบสักนะครับ เราก็จะมีเปรียบคู่ต่อสู้คือมีเรือสองลำนะครับ นะฮะ เรือนี่สู้กับม้าเลยนะครับ ครับตอนนี้ ตำแหน่งนี้นะครับยังเป็นเกมยังไม่เปิดดีนะฮะมีช่องทางที่จะขึ้นไปค่อนข้างลำบากนะครับเพราะเราไม่มีผ้าอากาศ แต่ก็ไม่น่ายากนะครับเพราะว่า เขาจะต้องใช้ตัวใหญ่มาผูกเบี้ยนะครับตำแหน่งนี้นะฮะเขาใช้เรือนะต้องการออกมานะครับมันออกไม่ได้นะครับ ผมก็นะฮะ ต่อเรือเลยครับ นะครับเพราะว่าเราจะได้ปลดอาวุธเขานะครับเขาจะได้เหลืออาวุธ แรงๆเนี่ยไม่มีนะเราก็จะได้มีเรือ ข้างเดียวนะครับเราก็จะได้วิ่งไปวิ่งมานะครับเพราะเรือนี่ อานุภาพร้ายแรงนะครับ ในหมากรุกไทยนี่ก็คือ กันได้เยอะนะครับ ถ้าเรือได้ออกที่พื้นที่กว้างๆก็จะมีเปรียบคู่ต่อสู้ ตำแหน่งนี้นะครับผมใช้โคนกินนะครับกลับมานะ ที่ใช้โคนกินกลับมานะเพื่อนๆเพราะว่าผมต้องการนะถอยหลังนะครับแล้วก็ใช้ โคนขึ้นไปโจมตี เบี้ยนะครับที่ตรงข้างโคนข้างขุนนะครับเพื่อนๆนะครับ นะเห็นไหมครับแล้วก็นะก็เรียกว่ามันเป็นทางโคนด้วยนะครับ เราใช้โคนไปแล้วก็เดี๋ยวใช้เรือไปจับนะครับเขาก็ต้องใช้ตัวใหญ่มาผูกนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็เบี้ยตรง center แล้วก็จ่อหงายด้วยนะครับ ก็ว่าตามแผนแล้วเราก็ไปเลยนะครับเพื่อนๆตำแหน่งนี้เขาใช้ม้ามาจับเบี้ย2ตัวนะครับ ผมก็ใช้ขุนมาผูกครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตามแผนนะครับเราก็ใช้โคนนะครับ ไปนะ ยึด ตรงหน้าเบี้ยเขาไว้นะเพื่อจ่อกิน เบี้ยคว่ำของเขานะ ก็ว่าแล้วก็ไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต้มนี้คุณสุทธิรักษ์ก็จะเป็นรองเรา นะครับเป็นรองแล้วก็จะเป็นรองไปเรื่อยๆนะครับตำแหน่งนี้เขาโดดม้ามา เพื่อ จับโคนนะผมไม่กลัวนะครับ ให้เขากินโคนนะเราก็ใช้เม็ดกิน นะครับเขาใช้ม้ากินโคนนะครับเราก็ใช้เม็ด นะถอยหลังกลับมากินเจ้าเบี้ยขึ้นไปกินก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเขาหงายได้นะครับตำแหน่งนี้เขาไม่มีตาเดินนะครับเขาก็ใช้ขุนถอยกลับไปนะครับ ผมก็นะฮะ ใช้ขุนมานะฮะ ไปแนวทางของก็คือตาเดินของโคนตาเมื่อกี้เนี่ย ใช้ขึ้นไปนะครับใช้เม็ดขึ้นไปแล้วก็ใช้ขุนตามขึ้นไปนะครับเพื่อไปจับกินเบี้ยเขาอีกตัวนะครับ ส่วนเบี้ยด้านขวามือริมสุดเนี่ย ขุนเขาก็ จะเดินได้ช้านะครับก็จะเดินออกได้ช้าตำแหน่งนี้ผม เขาเรียกดึงขากางเกงนะไม่ให้ขุนมาป้องกันตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาก็ป้องกันไม่ให้เรือเราออกนะครับแล้วก็นะฮะตามแผนเดิมนะครับใช้เราจะต้อง นะครับ ใช้ขุนนะฮะ ตามแผนที่วางเอาไว้นะครับที่คิดเอาไว้นะครับ ตำแหน่งนี้นะ เขาก็พยายามนะครับ ต้องระเบิดตัวออกมานะครับผมก็ไปตามแผนเดินเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้ขุนเข้าไปกินเบี้ยนะครับ ตำแหน่งนี้เขาโยนเบี้ยขึ้นมานะครับนะฮะ เขาต้องการหงายนะครับเอาโคน ขึ้นมาผูกเบี้ยแล้วมาหงายนะครับผมก็นะฮะอาวุธเขานะก็เรียกขาสั้นนะครับเขาก็ จะไปลำบากนะเดินยากนะครับตำแหน่งนี้ผมใช้ขุนขึ้นไปติดเบี้ยได้แล้วนะครับเขาไม่ผูกนะครับ เมื่อเบี้ยผูกก็นะครับ นะด้านขวามือก็จะเป็นของเราหมดแล้วก็ นะครับ ก็ คงจะนะฮะคุณสุทธิรักษ์คงจะไม่รอดแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าอาวุธ พูดถึงก็ยอมแพ้เลยนะครับ ก็นะฮะฝาก เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับช่างยัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย